อุ้ย <laughs> สวัสดีค่ะสเราะกราวภาษาเขมรถิ่นไทยอีสานใต้ อุ้ยทำไมวันนี้มาหวีผมหวีผมอะไรเนี่ย หวีผมภาษาเขมรถิ่นไทยเรียกว่าเซ็ตเซาะเซ็ตเซาะอุ้ยเซ็ตเซาะแล้วก็มีอันนี้ด้วยเซาะสเกิลเซาะสเกิลแปลว่าผมงอกนะคะเซ็ตเซาะคือหวีผมเซาะสเกิลก็คือผมงอกนะคะ แต่ว่าสภาพผมอย่างเงี้ยควรเกาะเซาะเกาะเซาะก็คือสระผมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ สะโอยสะโอยสะโอยเซาะเหม็นผมมากนะคะสิ่งที่เราเรียนรู้วันนี้มีอะไรบ้าง เซ็ตเซาะเซ็ตเซาะเซ็ตเซาะก็คือหวีผมนะคะ เกาะเซาะเกาะเซาะก็คือสระผมเซาะสเกิลเซาะสเกิลก็คือผมงอกนะคะ แล้วก็ สะโอยเซาะสะโอยเซาะเหม็นผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ